สวัสดีค่ะ FC มันนี้ทองมีสามดาวสิพาพ่อแม่พี่น้อง มาติดตามตัวเลขกับคุณพ่ออ้วนค่ะท่านผู้ชม คุณพ่ออ้วนฝันว่าถูกโกงค่าแรงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็มีสถานทูตพาคุณพ่ออ้วนไปนำก็ได้เงินมากค่ะท่านผู้ชม ได้เงินมาแล้วก็ได้เลขดีเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมค่ะ จะเป็นเลขตัวใดก็ไปรับชมกับคุณพ่ออ้วนพร้อมๆกันค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
ครับพ่ออ้วนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่ออ้วนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้วันค่ะ
กะย้อนเนาะครับ ผมคนฝันแม่น บอกเลขถือนำหาวสันครับผมเมื่อวานนี้นำไปให้ก็บ่เห็นมาได้แท้มานั่งหลี่อยู่ในบ้านพี่ครับผม โอ้ยเนาะ
เฝ้าหลาน
เฝ้าหลานอ๋อเลยบ่ได้ออกไปให้ดีแล้วล่ะเมื่อวานบ่ได้ออกไปให้เขาเจ้าฉีดยาเหม็นกุบจีบอยู่แถวนั้น
บ่
เอ้ามาเห็นตัวแล้วครับ ผมเดี๋ยวมาเอาความฝันกับคุณพ่ออ้วนเนาะครับผมเนาะมาฟังเบิ่งตัวเลขเพิ่นว่าฝันดีอยู่เด้เพิ่นว่างวดนี้พอเที่ยงบ่ได้มาหลายงวดงวดนี้ฝันดีพร้อมว่าซั่นฝันว่าจังไดก็พ่อ
ฝันคือยังไปเฮ็ดงานอยู่หม้องเก่า บัดนี้ไปเฮ็ดงานอยู่หม้องเก่าพวก โฟร์แมนพวกนั้นโกงว่าต่อไปโกงบัตรที่ ATM ก็บ่เห็น บัดนี้พาสปอร์ตก็เบิดอายุแล้วว่าซั่นก็บัดนี้ก็เลยเข้าสถานทูตพากันไปสถานทูตก็หมู่เฮ็ดงานนำกันอยู่หั่น
อืม
ไปเบิดละนำให้ว่าต่อไปเฮ็ดงานอยู่วางใดใช้ใดเฮ็ดอยู่ท่าเรือ บัดนี้ไปบัดนี้เพิ่นก็นำเห็น
ผู้ใดเป็นคนไปนำพ่อ
นำ สถานทูตพุ่นแหล้วคือยังสถานทูตแล้วเพิ่น
ไปนำหาพ่ออ้วนนี่
บ่ไปนำหาวันซุมโกงเงินละ
โอ้เพิ่นไปนำให้
มันไปนำให้ไปติดต่อเพิ่น
อืม
บัดนี้เพิ่นก็ไปละไปเพิ่นมาบัดนี้เพิ่นมาก็คือยังอยู่ห้องขึ้นไปห้องอันพวกคนงานนำกันนี่ล่ะแต่เพิ่นเขามีลูกมีเมียอยู่หั่น
ครับ
เออ เขามีลูกมีเมียอยู่หั่นบัดนี้ก็ห่วยเพิ่นเด้เพิ่นมาแล้วว่าซั่นเว้ากันคือยังเว้ากับหมู่เฮ็ดงานนำกันล่ะก็ลงไปหาเพิ่นเพิ่นว่าได้แล้วของเจ้ารู้จักแล้วว่าซั่น
ได้แล้วละของพ่ออ้วนนี่ได้แล้วแม่นบ่
แม่น
อืม
ได้แล้วรู้จักแล้วว่าซั่น
ครับ
เรทเงินเจ้าเดือนนี้อันได้790ว่าซั่น
เอาเงินเดือนยังสิน้อยแท้
790เหรียญ
โอ้ US
เออ
790
จังซั่นล่ะก็มาลงมาบัดนี้ ออกจากเพิ่นมาเพิ่นก็คือยังเพิ่นสิ กลับไปนั่นล่ะกลับไปห้องเพิ่นห้องเรือนเพิ่นพู้นล่ะ ก็คือยัง มาเด้บัดนี้ พวกเฮ็ดงาน พวกมัน เป็นโฟร์แมนเป็นหยัง ขี่รถลงเนินพู้น ลงเนินขึ้นเนินไปตรวจงานที่แก่ ซุมเศษเหล็กซุมหยังมานะ
ครับ
ก็เลย ฮ้วยว่า มันบ่รู้จักติเนาะว่าสถานทูตนำมันว่า
โอ้
เออ
โอ้แสดงว่าพวกโฟร์แมนนี่บ่พวกโกงเงินบ่
แม่น
โอ้
เออมันบ่รู้จักติว่าสถานทูตนำมันว่าซั่น
อืม
มาก็คือยังสิขึ้นไปกินข้าวนำพวกนั้นเด้ สิพวกกัน เมียซุมเฮ็ดงานนำกันนั่นล่ะ แต่อยู่แต่ตอนเฮ็ดงานนำกันคือบ่เห็นเมียเขาหยังว่า แต่บัดนี้ คือฝันคือยังคิดในใจว่าความฝันนั่นล่ะ เอ้ามันคือมีเมียว่ะ ไปเมียมันก็แกงปูแกงปลาไว้ท่า ก็ส่งหิวข้าวหลายก็ไปกินโลดแหล้ว
ครับ
เออกินข้าวหม้อเลย
อืมกินจนอิ่มเลยล่ะ
เออ กินจนอิ่มบัดนี้มีผู้ชายบักหนึ่ง มานำหาหมู่ หมู่ซั่นน่ะหมู่เฮ็ดงานนำกันมานำ มาถามเมียมัน ว่าไปไสว่าบ่เห็นแต่ตามจริงมันเห็นหมอนี่ย่างมามันแล่นเข้าไปลี้แล้ว
โอ้
ไปลี้บ่ให้เห็นว่าต่อไป
อืม
หมอนั่นก็เลยมาถาม ก็ว่าบ่เห็นเมียมันว่าบ่เห็น แต่ บ่พอสิได้เว้านำเขานะ
ครับ
เป็นจั่งใดบุเป็น ฟังแต่เขาเว้ากัน
ครับ
ก็เลยออกหนีมา บัดนี้ คือยัง โอ้บ่ดีละได้ไปกดเอาเงินละบัดนี้ได้เมื่อบ้านละบัดนี้ว่าซั่น
เพราะว่าได้แล้ว790เหรียญ
แม่น
โอ้
ได้ไปหาเงินเมื่อได้เมื่อบ้านแล้วบัดนี้ว่า
ครับ
เออ บัดนี้ คิดคันว่าบ่อยากเสียเงินก็ให้ตำรวจจับส่งบ่ว่าซั่นคิดว่าเราไปเว้ากัน
<laughs>
หมู่ก็คือยังนอนนี่เขายังค่ำมานอน
ครับ
นอนบัดนี้นอนห้องนั่น ก็หลายคนอยู่ 5-6 คนพู้นล่ะ บัดนี้ เขาเราหนี ออกไปพู้นล่ะนอนอยู่เปิงเป็นหยังว่าคือบ่นอนในห้องนำกันนะ ญาติผีหลอกว่าซั่น
โอ้
ห่วย มันมีผีหลอกบ่น้อบาดนี้ว่าเจ้าของก็นอนบ่หลับแล้ว
ย่านคือกัน
ย้านคือกันแล้ว
โอ้ ย
ก็คิดก็ม่วนล่ะ ม่วนย่างไป บวกไปหาเขาเขาก็นั่งซุ่มแต่โคกๆอยู่
ครับ
โอ้ว่า
โอ้ความเป็นจริงนี่พ่ออ้วนเคยไปเฮ็ดงานต่างประเทศบ่ครับ
ก็เคยไปอยู่
โอ้
แต่
เคยไปเฮ็ดงานต่างประเทศสมัยไปกัน พวกโฟร์แมนพวกหยังนี่ก็บ่เคยเห็นเมียเขา
บ่
แต่ว่าในความฝันเมื่อคืนนี่ผัดเห็น
เห็น เห็นว่ามีเมียสองคน
แต่ว่าคนนำเงินให้น่ะแม่นสถานทูต
แม่น
ว่านี่ล่ะเงินเจ้าได้เดือนนี้ เงินเจ้าออกได้790เหรียญ
แม่น
ครับผม
ก็เลยมาแล้ว มาก็มานอนในห้องนำกันกับเขาหั่นล่ะ
ครับ
เขาก็ว่าญาติผีหลอกออกมานอนนอกก็อุ้มออกมานำเขาพี้แหล้ว
ก็ออกมาคือกัน
แม่น เขาก็ สิไปเอาเตรียมได้สิไปเอาเงินแซวคือกัน
อ๋อ
เอากูไปกูสิไปแล้วกูได้แล้วว่า แต่กี้คือยัง ในความฝันเนาะคือยังเฮ็ดงานก็บ่ได้รับเงินรับหยังนี่
ครับ
จักมันไปจั่งใดมาจั่งใด ก็จังว่าคือยังชวนกันกับเขานั่นล่ะไปพู้นนำให้เขานำให้ติดต่อให้ อาศัยสิทธิ์เนาะเราไป
ครับ
ก็เลยมาคือยัง จังก็สะเดิดเลยล่ะ
อืม <coughs> ก็แสดงว่าฝันดีอยู่เนาะ
ค่ะ
ฝันว่าเงินเขาโกงค่าแรงไปบักหลายหนึ่งก็ยังไปนำหาจนได้ จนไปพ้อโฟร์แมน สถานทูตตามหาให้จนได้เงินกลับคืนมา ก็เป็นตัวเลขพ่อใช่ตัวใดเอา
ห้อยก็ สิโตเงินเพิ่นให้นี่แหล้วครับ
เพิ่นบอกนี่แม่นบ่
แม่นกับ สองโตก็สิ65นี่ล่ะ
65 65มันจะใส่บ่
แม่น กับผู้หญิงเด้กับผู้หญิงกับผู้ชายผู้ชายเป็นหกผู้หญิงก็ว่าเป็นห้านี่
อ๋อพอบ่เคยเห็นจักเทื่อแม่ยิ่งตอนไปเฮ็ดงาน
บ่
อ๋อแต่ว่าในความฝันเห็นก็เลยคิดว่าแม่ยิ่งนี่ตีเป็น5 ผู้ชายเป็น6
แม่น แม่น
65กับ
เออ
790ที่เพิ่นบอกมาว่าเงินพออ้วนนั่นได้ 790โชคดีครับผมได้เงินกลับคืนมา
แม่น ครับ
7
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่ออ้วนค่ะท่านผู้ชม คุณพ่ออ้วนว่าถูกโกงค่าแรงค่ะท่านผู้ชม พอไปฮอดสถานทูตสถานทูตก็พาไปนำก็ได้เงินมา790ดอลลาร์ค่ะท่านผู้ชม คุณพ่ออ้วนก็เลยว่า790 790ต้องมาแท้แน่นอน แล้วก็6565ค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดที่1กรกฎาคม68ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณพ่ออ้วนค่ะ และอย่าเพิ่งฝากไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ รับชมของดีพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ FC มื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่หลอด เกจิดังแดนอีสานจังหวัดสุรินทร์ได้มีของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ค่ะ เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าย่างผ่านบ่เข้าร้าน เอาตัวนี้ไปใส่จะได้มีโชคมีลาภค่ะ ซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่จั่งได้ถืกไปรับชมเมืองของดีกับน้องเบิร์ดอยู่ข้างในค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบต.นายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ